เงินประมาณสี่แสนเก้าหมื่นกว่าบาทนะครับผมได้ถามต่อนะครับว่าตอนนี้ได้มีการเบิกจ่ายงบประมาณไปหรือยัง
งานนี้มีหนาวครับพี่น้อง สำหรับข้าราชการ และผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
เงินสี่แสนกว่าเนี่ยเบิกจ่ายงบประมาณไปหรือยังสอง
อาจจะลามปามไปถึงปีศาจดำ
นะครับ
นะฮะ
ที่ฟัง
สมัยหน้าอาจจะไม่ได้เป็น
นะครับ หัวหน้าช่างโครงการบอกว่านะครับ
นักการเมืองก็อาจจะเป็นได้
ระยะสิ้นสุดของโครงการเนี่ยครับที่จริงมันยังไม่ถึงลำราง
สาเหตุก็เนื่องจาก <coughs> กรณีที่มีการ
ยังไม่ถึงลำห้วย นะครับแต่ในข้อเท็จจริงเมื่อวานเนี่ยเราไปดูเลยครับมันมีการพยายามที่จะ
รุกป่าดงหมู นะสร้างถนน โดยไม่ได้รับอนุญาต
ทำฝายที่ลำห้วยโดยการที่เอาท่อ
นะครับ เพราะฉะนั้น
ขนาดประมาณหนึ่งเมตรถึงเมตรยี่สิบนะครับโดยประมาณประมาณหนึ่งเมตรนะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับ
ปัญหาเนี่ยนะฮะ ก็จะกลายเป็นเรื่องใหญ่
ประมาณสามสิบเก้าท่อนไปกองสร้างวางไว้อยู่นะครับแล้วก็จะทำนะครับ
เมื่อคณะกรรมาธิการปปชสภาผู้แทนราษฎร นะฮะได้ลง
ทางให้น้ำผ่าน
ตรวจสอบการรุกป่าสงวนแห่งชาติ
นะครับโดยผ่านทางท่อรอดประมาณสามสิบเก้าท่อน
แห่งนี้นะครับ
นั่นหมายความว่าระยะทางเนี่ยมันเกินกว่าสี่ร้อยนะครับ
โดยในวันนี้นะฮะ
เกินกว่าห้าร้อยเจ็ดสิบห้าเมตร
วันที่สามตุลาคมสองห้าหกห้า
ในโครงการที่ท่านแจ้งนะ
จากกรณีที่คณะกรรมาธิการป้องกันและปราบปรามการทุจริตประพฤติมิชอบสภาผู้แทนราษฎร
นะครับ อันนี้คือนอกเรื่องงานแล้วนะครับในเรื่องของการคุยทาง และภูมิทาง
นำโดยนายจารึกศรีอ่อน
นะครับ งั้นตรงนี้นะครับ
รองประธานคณะกรรมาธิการ
ผมกลับมาที่ตำรวจนิดหนึ่งก็ถือว่า
นายสุธาประทีปนันถลางรองประธานคณะกรรมาธิการ
เจตนาสร้างดีนะครับแต่ว่าทำไมต้องตัดไม้
นายธีรชัย
และไม้ที่มีการตัดเนี่ย
พันธุมาศโฆษกคณะกรรมาธิการและนายประเดิมชัยบุญช่วยเหลือ
ต้นขนาดประมาณ ขนาดใหญ่นะครับซึ่งเป็นคนโอบก็มีเมื่อวานท่านก็เดินไปลองลงโอบเองเลยนะครับ
เลขานุการคณะกรรมาธิการพร้อมคณะ
ก็มี
เดินทางลงพื้นที่จังหวัดมุกดาหารเพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริง
รวมแล้วประมาณเก้าสิบเจ็ดต้นประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดท่อนใช่ไหมใช่ไหมที่มีการตัดก็เป็นไม้แต่ไม้อาจจะมีราคามากมีราคาบ้างแต่ว่า
กรณีการดำเนินโครงการก่อสร้างถนนลูกรัง
นั่นก็คือในส่วนที่ขยายไปสิบแปดเมตร
สายบ้านดอนม่วงพัฒนาตำบลโพนทราย
คือเพิ่มจากที่ควรจะเป็นแค่แปดเมตรเป็นสิบแปดเมตรเป็นสิบเมตรนะครับ
บ้านนาคำน้อยตำบลคำป่าไหล อำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหาร
ต้นไม้ถูกทำลายเป็นอันมากตรงนี้ ไม่ทราบว่าในทางของ
บุกรุกป่าสงวนแห่งชาติป่าดงหมู
ป่าไม้ มีการดำเนินคดีไหม
เพื่อตรวจสอบสถานที่เกิดเหตุจริงและรับฟังข้อเท็จจริงจากการดำเนินการก่อสร้าง
นะครับ หรือว่ามีความถูกต้องไหมถูกต้องก่อนแล้วกันถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่อย่างไรนะครับและทำไมถึงต้องขยายไปถึงสิบแปดเมตรในการที่ขยายแบบนี้
ถนนลูกรังสายดังกล่าว ซึ่งจากการลงพื้นที่ของคณะกรรมาธิการพบมีการบุกรุกโค่นต้นไม้ในป่าสงวนแห่งชาติ
ผมเชื่อว่าพี่น้องประชาชนและกรรมาธิการไม่ติดใจเรื่องการทำถนนเท่าไหร่เพียงแต่เส้นไปตกลงเท่านั้นเองว่าตรงไหนที่ถูกต้องนะระหว่างทางทางไปเลี้ยวขวากับทางที่ข้ามห้วยไปเลยในส่วนนี้
โดยไม่ได้รับอนุญาตจริง เพื่อทำการตรวจสอบวัดถนนดังกล่าวนะฮะ
นะครับ
ก็มีความกว้าง
ดังนั้นการไปแจ้งความร้องทุกข์กล่าวโทษเนี่ยนะครับมันมีอยู่สองช่วง
นะครับ สิบแปดเมตรยาวห้าร้อยเจ็ดสิบห้าเมตรเป็นการว่าจ้างของบริษัทเอกชนก่อสร้าง
ก็คือในช่วง ที่หจก. กาเซนเข้าไปดำเนินการ
ซึ่งตลอดแนวมีการโค่นต้นไม้ตามแนวตลอดสาย
กับในช่วงของอบจเข้าไปดำเนินการ
ต่อมาคณะกรรมาธิการได้เดินสำรวจพื้นที่
ซึ่งอบจเข้าไปดำเนินการโดยใช้งบประมาณของอบจเองโดยการเบิกจ่ายงบประมาณเรื่องของค่าน้ำมัน
นะครับ ที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้ดำเนินการเปิดถนนใหม่
ไปดำเนินการ
ซึ่งเป็นช่วงต่อจากการดำเนินการตามโครงการของบริษัทเอกชนก่อสร้างดังกล่าว
นั่นหมายความว่า จะเป็นใครก็ตามแต่ถ้ายังไม่รับอนุญาต นะครับ
นะใช้งบประมาณประมาณสองร้อยบาทเศษนะครับ
ทั้งในส่วนของราชส่วนราชการเอง ก็ต้องถือว่าเป็นผู้บุกรุก
สำหรับเรื่องนี้นะฮะ
ในวันนี้นะครับทางชุดจับกุมต้องไปแจ้งความลงบันทึกประจำวัน
คณะกรรมาธิการได้เดินทางไปจุดที่สองเพื่อดูหน่วยป้องกันรักษาป่าที่มหนะฮะ
ร้องทุกข์กล่าวโทษเพิ่มเติม กับในส่วนขององค์การบริหารส่วนจังหวัด
ล่าสุดนะฮะหลังจากที่มีการลงพื้นที่
นะครับถ้าท่านไม่ไปดำเนินการ การมาธิการเอง
มีการตรวจสอบอย่างละเอียดแล้วเนี่ย
ก็จะต้องนำสรุปไปเป็นประเด็นในที่ประชุมของคณะกรรมาธิการ
พบ พิรุธแล้วก็พบ
ในอำนาจหน้าที่ของ
การกระทำความผิดเป็นจำนวนไม่น้อยเลย
เจ้าที่รัฐที่เกี่ยวข้องว่าได้ทำตาม
นะ ดังนั้นวันนี้วันที่สามเนี่ยฮะ
นะครับซึ่งตรงนี้นะครับก็ขออนุญาต
ล่าสุดที่บริเวณชั้นห้า
นำเรียนนะครับและสิ่งที่นะครับ
ห้องแก้วกินรีสากลางจังหวัดมุกดาหาร
ทุกคนพยายามที่จะกล่าวหากล่าวอ้างถึง
นายบุญเรืองเมฆฉิมรองผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารนายจารึกศรีอ่อนรองประธานคณะกรรมาธิการ
จะพยายามที่จะใช้กระบวนการในการสร้างความเข้าใจเอาเองเนี่ยนะครับ
ปปชสภาผู้แทนราษฎรนายสุธาประทีปฉลางรองคณะกรรมาธิการปปชสภาผู้แทนราษฎร
ว่ามันสามารถทำ เขาค้างป่าไม้ยังไม่อนุญาต ต้องคืนรถส่งกลับไปยังกรม
พร้อมด้วยนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดมุกดาหารนายกเทศมนตรีตำบลคำป่าหลาย
นะแล้วในเมื่อ ได้รับอนุญาตแล้ว ก็มาดำเนินการใหม่นะอันนี้เป็นข้อข้อท้วงติงของกรรมาธิการนะกรรมาธิการมองว่ามติครมเนี่ยสิบเอ็ดยุทธการห้ามแต่ว่าท่านนายกอาจจะรู้เท่าไม่ถึงการหรืออะไรต่างๆก็เดี๋ยวว่ากันไปในตรงนั้นนะครับ
สารวัตรสถานีตำรวจภูธรคำป่าหลายผู้อำนวยการ ศูนย์ป่าไม้มุกดาหารหัวหน้าหน่วยป้องกัน ป่าที่มหหนึ่ง คำป่าหลายผู้ร้องเรียนและชาวบ้านนาคำน้อย
เอาต่อไปผมอยากจะไหนๆก็องค์การบริหารส่วนจังหวัดเนี่ยก็ดำเนินการตอบข้อซักถามแล้วอยากจะให้
และชาวบ้าน ดอนม่วงพัฒนา เข้าร่วมเพื่อรับฟังข้อเท็จจริงการดำเนินโครงการก่อสร้างถนนลูกรังสายบ้านดอนม่วงพัฒนา
นายช่างช่วยอธิ
ตำบลโพนทราย บ้านนาคำน้อยตำบลคำป่าหลายอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหาร นายจารึกศรีอ่อนรองคณะกรรมาธิการกล่าวว่ากรณีดังกล่าวประชาชนร้องเรียนเรื่องการทำถนนขององค์การบริหารส่วนจังหวัดมุกดาหาร ที่ไปตัดถนนที่กรมป่าไม้ยังไม่ได้อนุญาต ตามมติครม.กรณีถนนทั่วประเทศไทยที่เป็นพื้นที่ป่าถ้าตรงไหนจดเป็นทางสาธารณะแล้วเอกสารไม่มี ถ้ามันเป็นพื้นที่ป่าดำเนินการ ขออนุญาตให้เรียบร้อยแต่พื้นที่ตรงนี้ ทางอบจ.ไปทำยังไม่มีการขออนุญาตประชาชนร้องเรียนมันผิดกฎหมายฉะนั้นกรรมาธิการจะต้องมาลงมาดูว่า ทางอบจ.ก็อ้างว่าเป็นการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนก็ลงมาดูข้อเท็จจริงว่ามันควรจะทำแค่ไหนอย่างไร ก็ไปดูได้เห็นข้อเท็จจริงมากมายต่อการกระทำของอบจ.มุกดาหาร ก็ท่านอาจไม่รู้หรือท่านรู้หรือท่านแกล้งไม่รู้อะไรต่างๆก็ไม่อาจจะทราบได้
ที่ลงไปปฏิบัติหน้าที่กับอหหนึ่ง
แต่กรรมาธิการของเราต้องรักษากฎหมายถึงแม้เป็นความต้องการของพี่น้องประชาชนก็ตาม
รวมกันแล้วเนี่ยทั้งอหหนึ่งเนี่ยก็ประมาณห้าถึงหกนาย กรมนก็สี่สิบห้านาย
กฎหมายเราก็ต้องรักษาไว้ ส่วนความต้องการของประชาชนก็มอบให้จังหวัดมุกดาหารไปแล้ว
ทหารคุมเครื่องเทรถก็ประมาณห้านาย และผมไปดูแล้วก็คนรู้จักกันทั้งนั้น
ไปดำเนินการแก้ไขเร่งด่วน
และผมถามว่า
ส่วนเป็นหลุมเป็นบ่อและขนผลผลิตทางการเกษตรได้ยากลำบาก
ทำไมต้องปล่อยให้อหหนึ่งบันทึกจับกุมแต่เพียงฝ่ายเดียว
เมื่อวานก็ลงพื้นที่เห็นกองมันสำปะหลังของชาวบ้าน
ทำไมไม่ร่วมลงมือชื่อ
ก็ให้ทางจังหวัดรับไปดำเนินการแก้ไขช่วยเหลือประชาชน
ในบันทึกจับกุมและตรวจยึดของกลาง
รองประธานคณะกรรมาธิการกล่าวอีกว่าหลังจากนี้ยังมีหน่วยงานสองสามหน่วยงานจะต้องไปดำเนินการชี้แจงที่กรุงเทพ
ผมก็ได้คำตอบว่ามีผู้ใหญ่ ขอมา
พอชี้แจงเสร็จแล้วก็จะได้สรุปเรื่อง
ผู้ใหญ่ที่เป็นใคร
ขอมติว่าจะดำเนินการอย่างไร
ผมรู้แต่ผมไม่เปิดเผยแต่ท่านประธานรู้แล้วและผมมีข้อมูล
โดยมติของที่ประชุมส่วนพี่น้องประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนสั่งให้ผู้ว่าราชการจังหวัดตั้งคณะกรรมการสามฝ่าย
มีคลิปมีหลักฐานเป็นเสร็จจบ นะครับ และผมถามอีกว่า
ระหว่างท้องถิ่นทางป่าไม้เขาก็มีสิทธิ์ที่จะขออนุญาต
ลงพื้นที่แล้วเนี่ยไปพบการกระทำความผิด
ตามความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนสามารถเสนอผู้บังคับบัญชา
ซึ่งมันเป็นความผิดสำเร็จแล้ว ขอ อนุญาตดูใบอนุญาต
ว่าตรงนี้เสนอเรื่องเร่งด่วนเพราะพี่น้องประชาชนเดือดร้อนก็สามารถที่จะทำได้
ก็ป่าไม้ก็ยังไม่อนุญาต
โดยจังหวัดเป็นแม่งานส่วนงบประมาณก็อาจจะเป็น
และก็ทำออกท่านก็บอกว่าเป็นขององค์การบริหารส่วนจังหวัดมุกดาหาร
งบจังหวัด นะครับ คือจริงๆแล้วเรื่องต่างๆเนี่ยสามารถที่จะดำเนินการได้
ซึ่งเข้ามาบุกเบิกก่อนที่จะ
สามารถที่จะดูแลแก้ไขปัญหาให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนได้ในหลายๆมิติหลายๆทาง
เกษตร สจเกษตรก่อสร้างจะเข้าไป นะครับ แต่การบุกเบิกของอบจ
ตรงนี้มองเห็นอย่างหนึ่งนะครับว่า
นะครับมีเครื่องจักร
ทุกจังหวัด
ที่ไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุ
เรามีผู้ว่าราชการจังหวัด
แต่ไปพบเครื่องจักร
ทุกอำเภอเรามีนายอำเภอ
ไปจอดอยู่ข้างๆที่เกิดเหตุอยู่กระท่อมหรือว่าบ้าน
และก็มีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ย ทำไมไม่ทำงานให้มันแมทกัน
บ้านสวนของชาวบ้าน
ทำไมไม่มีการปรึกษาหารือกัน
นะครับประมาณ ห้าคัน นะครับอันนี้คือข้อมูลที่ผมได้รับและก็ภาพผมมาประกอบ
ทำไมไม่ เอาปัญหาต่างๆเหล่านี้เนี่ยมาแก้ไข
และสอบถามชาวบ้านก็ยืนยันว่าเป็นรถขององค์การบริหารส่วนจังหวัดจริง
หาทางออกให้มันถูกต้องตามกฎหมาย ไม่ใช่ว่า มีอำนาจอยากจะทำอะไรก็ทำ
และได้เข้าไปบุก
มีอำนาจ
จากช่วงที่สอง
จะ ดำเนินการอย่างไรก็ได้
ไปประมาณหนึ่งพันห้าร้อย
นะครับ
ถึง หนึ่งพันหกร้อยเมตร
โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ทราบว่าในพื้นที่นี้นะฮะ
และผมก็เดินสำรวจ
มีนักการเมืองระดับใหญ่บางคนอยู่เบื้องหลัง
นะครับแต่ยังไม่มีเป็นเพียงแค่ เพียงนี้
นี่แหละครับคือปัญหา
นะครับมีการยังไม่ยังไม่รถยังไม่ไปปักเป็นเกต
ไอ้นักการเมืองรุ่นใหญ่เนี่ย นะนักการเมืองตัวใหญ่ตัวโตเนี่ย
แต่ช่วงแรกนี้ปักเกตเรียบร้อยแล้วนะครับ
จนเขาขนานนามกันว่าปีศาจดำนี่แหละครับ
และในระหว่างที่ผมเดินไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยผมพบต้นไม้ใหญ่
นี่คือปัญหา เพราะฉะนั้นหลายจังหวัดที่มันเป็นปัญหาหลายจังหวัดที่พ่อแม่พี่น้องประชาชนไม่ได้รับการดูแลแก้ไขเนี่ย ไม่ได้มาจากประชาชน นะครับไม่ใช่ไม่ได้มาจากรัฐบาล ไม่ใช่มาจากนายกรัฐมนตรี แต่มันมาจากผู้ว่าราชการจังหวัดแต่ละจังหวัดได้ดูแลแก้ไขปัญหาต่างๆเหล่านี้ให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนมากน้อยแค่ไหนอย่างไรเท่านั้นเองครับ ถ้าถ้าผู้ว่าราชการจังหวัดมีกึ๋นมีสมองก็สามารถที่จะดำเนินการดูแลแก้ไขได้ไม่ยาก นะครับ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยไม่ค่อยจะทำงานกัน ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าท่านอยากจะเป็นผู้ว่ากันทำไมอยากเป็นรองผู้ว่าอยากเป็นนายอำเภออยากเป็นปลัดเป็นทำไมครับถ้าเป็นแล้วท่านไม่สนองต่อความต้องการของประชาชน ไม่ใช่เรื่องทุกเรื่องจะต้องส่วนกลางเป็นผู้ดำเนินการเท่านั้น เรามีตัวแทน ของหน่วยงานราชการ ที่จะเข้าถึงประชาชนไปรับเรื่องราวร้องทุกข์ร้องเรียนเรามีศูนย์ดำรงธรรมทุกจังหวัด แต่ไอ้ศูนย์ดำรงธรรมเนี่ยกลายเป็นศูนย์ดำรงกรรม สร้างกรรมให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนไม่เคยสร้างสิ่งที่ประชาชนต้องการ ตรงนี้มันต้องคิดกันใหม่ทบทวนกันใหม่นะครับเพราะฉะนั้นนักการเมืองก็ตามพรรคการเมืองก็ตามอย่าเอามัวแต่กัดกันอย่าเอามัวแต่เล่นทางการเมืองอย่าเอามัวแต่ไปปลุกม็อบนะไล่นู่นไล่นี่สร้างปัญหากับประเทศชาติ เข้าหาประชาชนครับรับเรื่องราวร้องทุกข์ร้องเรียนจากพ่อแม่พี่น้องประชาชน แล้วร่วมกันดูแลแก้ไขอะไรที่แก้ในระดับตำบลได้แก้ระดับหมู่บ้านได้แก้ระดับอำเภอได้แก้ระดับจังหวัดได้แก้ได้แก้นะครับ ถ้ามันยิ่งใหญ่มากกว่านั้นจำเป็นจึงต้องส่งถึงรัฐบาล ถ้าร่วมกันทำอย่างนี้เนี่ยนะประเทศชาติเจริญรุ่งเรืองประชาชนก็จะอยู่เย็นเป็นสุขนะครับ ดังนั้นเราขอเป็นกำลังใจให้กับคณะกรรมาธิการ การปราบปรามการทุจริตประพฤติมิชอบสภาผู้แทนราษฎร นะฮะ คณะนี้ เพราะคณะนี้ทำงานเข้าตากรรมการคณะนี้ทำงาน ได้ผลมาเยอะแยะมากมายประชาชนได้รับการดูแลแก้ไขนะเป็นอย่างมาก เราจึงขอปรบมือให้ครับ